เราทุกคนถ้าหลงกลในความคิดตนเอง หลงกลในวิชาชาวโลกที่เป็นวิชาชีพทำมาหากินอย่างเดียว คิดอะไรไปก็คิดว่าตนเองนี่ต้องเอาชีวิตรอดในโลกปัจจุบันเท่านั้น อันนี้ก็จะผิดพลาดมากสำหรับคนที่อยากเรียนวิชาทางความหลุดพ้นจากกิเลสไปได้ ได้มรรคผลพระนิพพาน มันคนละเส้นทางก็ว่าได้ แต่ก็ยังผสมผสานกันอยู่ดีถ้าใครมีเม็ดปัญญามากก็จะหาทางค้นคิดสอดแทรกในปัญญาแต่ละชิ้นละส่วนมาผสมผสานก็จะได้ แต่ถ้าคนไหนไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้สติกำกับปัญญาไม่ใช้พลังบุญพลังญาณพลังความเพียรในสิ่งที่จะทำให้เรารู้จิตที่เป็นกิเลสครอบงำเอาไว้คืออวิชชาครอบงำหลงไปตามอารมณ์ที่เกิดอะไรก็มัวเมาไปตามนั้นตามนั้น จิตเกิดอะไรก็ไม่บังคับจิต